สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ดิฉันพิมพ์ศิรินันท์สุวรรณรัตน์ค่ะ
และผมเบสปิยพลแสงทองหลามครับ
พบกับพวกเราสองคนในรายการ
ICU
ICU ค่ะ แล้ววันนี้รายการของเรานะคะ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งไปสร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันของเรา โดยการคว้ารางวัลในการประกวดโครงงานนะคะ ในการประชุมโครงการวิศวกรรมเกษตรแห่งชาติครั้งที่ 18 ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
ครับซึ่งจากการที่นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับไปแข่งขันการประกวดโครงงานมาในครั้งนี้นะครับคว้ามาถึง2รางวัลด้วยกันครับคือรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับ1ด้วยกันนะครับและเราจะมาทราบถึงรายละเอียดของการเข้าประกวดโครงงานในครั้งนี้กันนะครับ
ค่ะและขณะนี้เราสองคนนะคะก็นั่งอยู่กับนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะที่เข้าร่วมประกวดโครงงานในการประชุมโครงงานวิศวกรรมเกษตรแห่งชาติ ครั้งที่ 18 ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวจะให้แต่ละคนเนี่ยลองแนะนำตัวเองก่อนเลยค่ะ
ผมนายธีรวัฒน์ ดิษฐ์ประสบนะครับ หลักสูตรวิศวกรรมเกษตรนะครับ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ชั้นปีที่ 4 ครับ
ผมนะครับนายพรนรินทร์ต้นกระหาครับหลักสูตรวิศวกรรมเกษตรครับหลักสาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ
ผมนายพิธิวัฒน์จันทร์เศรษฐีสาขาวิศวกรรมเกษตรคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
ช่วยเล่าที่มาของการประกวดโครงงานในครั้งนี้หน่อยนะครับ
ที่มาของการประกวดก็คือในช่วงของปีที่แล้วนะครับก็คือได้ไปมีโอกาสได้ไปดูรุ่นพี่ในการประกวดครั้งที่แล้วครับในครั้งนี้ก็เลยคิดว่ามันเป็นการประกวดที่ของวิศวกรรมเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็เลย สนใจที่อยากจะไปบ้างครับ
สำหรับการจัดโครงงานในครั้งนี้ครับใครเป็นเจ้าภาพครับ
อ๋อครับครั้งนี้ไปจัดที่มหาลัยแม่โจ้ที่เชียงใหม่ครับ
ก็อยากจะถามเพื่อนๆหน่อยครับว่าช่วยเล่าถึงบรรยากาศของการประชุมในการเข้าประกวดโครงงานในครั้งนี้หน่อยครับว่าบรรยากาศรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับบรรยากาศในการแข่งขันนะครับก็คือมีเพื่อนๆเข้าร่วมประมาณ13สถาบันนะครับจากทั่วประเทศที่ได้เปิดสอนหลักสูตรวิศวกรรมเกษตรนะครับ ก็คือบรรยากาศเป็นไปอย่าง ตื่นเต้นมากครับก็คือมีการจัดแสดงของผลงานของจาก13สถาบันครับ
ต่อมานะครับช่วยเล่าถึงรางวัลที่ได้รับหน่อยครับว่าเป็นรางวัลที่ได้รับมานี้เป็นรางวัลประเภทไหนครับ
ครับสำหรับรางวัลที่ผมได้รับนะครับ ก็คือเป็นรางวัลประเภทความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ครับชื่อโครงงานของเราก็คือการออกแบบระบบการให้น้ำพืชอัตโนมัติแบบไร้สายครับซึ่งโครงงานนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ได้รับรางวัล ชนะเลิศ ในด้านความคิดสร้างสรรค์ครับ
ค่ะได้รับรางวัลประเภทความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมคะแล้วอยากทราบถึงแนวความคิดในการ ที่เลือกทำโครงงานชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ
อ๋อครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบอกว่าแนวคิดนี้นะครับก็เริ่มจากที่ เราดูก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยก็คือเป็นประเทศแห่งการเกษตรกรรมนะครับคือเกษตรกรส่วนมากเนี่ยยังคงใช้วิธีการให้น้ำพืชแต่เป็นแบบเดิมๆอยู่ซึ่งในปัจจุบันก็ได้มีนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาอาจจะเป็นระบบสปริงเกอร์หรือเป็นการให้น้ำแบบอื่นที่ทุ่นแรงงานคนลงไปได้นะครับโดยเฉพาะการให้น้ำพืชแบบใหม่เนี่ยครับเราได้เล็งเห็นว่า มันก็ยังคงมีการสูญเสียน้ำอยู่ คือ เวลาพืชได้น้ำเนี่ยก็จะได้ไม่เต็มที่มีการสูญเสียไปในอากาศบ้างระเหยบ้าง เราก็ได้คิดระบบการให้น้ำอัตโนมัติแบบไร้สายนะครับก็คือแบบ WAX เนี่ยขึ้นมาเพื่อให้ พืชสามารถได้รับน้ำและนำน้ำเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ครับ
ก็นับว่ามีประโยชน์กับเกษตรกรจริงๆนะคะอันนี้ แล้วพิมพ์ขอถามคำนึงว่าคุณคิดว่าจากผลงานของคุณเนี่ยที่เขาทางคณะกรรมการตัดสินใจให้รางวัลครั้งนี้ได้เพราะอะไร
เป็นน่าจะเป็นเรื่องความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ความตั้งใจที่จะทำออกมานะครับก็คือ โดยปกติแล้วโปรเจกต์ทางด้านการเกษตรเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับดินและน้ำไม่ค่อยใช้ระบบหรือนวัตกรรมใหม่ๆอะไรเข้ามาช่วยมากนัก คือระบบของเราเนี่ยก็จะเน้นทางด้านการพัฒนาจากสิ่งที่เขาเคยทำรุ่นก่อนๆเอามาต่อยอดขึ้นมาครับ อย่างเช่นรุ่นก่อนๆทำเป็นระบบการให้น้ำแบบสปริงเกอร์แล้วก็เอามาพัฒนาให้ใช้กับระบบ WAX ได้ครับจะทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายนะคะพิมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเชิญชวนเพื่อนๆที่สถาบันเราที่กำลังชมรายการ ICU ของเราอยู่นะคะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์หรือว่า อยากจะมีแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยที่มีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วแต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเชิญชวนเผื่อจะได้รับรางวัลและโอกาสอย่างนี้บ้างค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกนักศึกษาแล้วก็เหล่าคณาจารย์ทุกท่านนะครับที่ ได้ถ้าได้ฟังนะครับก็คือถ้าเกิดนักศึกษาแล้วก็คณาจารย์ท่านไหนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีแนวคิดใหม่ๆที่จะต่อยอดจากความคิดเดิมหรือเป็นความคิดของตัวเองก็ได้นะครับ ที่คิดว่าดีแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับก็ขอเชิญชวนนักศึกษาทุกท่านนะครับได้ลองส่งโครงงานเข้ามาประกวดดูนะครับจะได้รางวัลหรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็คือขอให้ได้แสดงความคิดเห็นออกมา อาจจะมีคนนำแนวความคิดของเรานั้นไปใช้ต่อยอดแล้วก็ทำให้เกิดเป็นผลประโยชน์จริงๆได้ครับ
ก็ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับและขณะนี้นะครับเบลและพิมพ์นะครับก็มายืนกับอีกนักศึกษากลุ่มหนึ่งนะครับที่ไปคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้กันนะครับ ก็สวัสดีครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็อยากจะให้ทั้ง3ท่านนะครับช่วยแนะนำตัวกันหน่อยนะครับ
ครับผมวรเดชสุชัยวินสิริครับคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิชาวิศวกรรมเกษตรครับ
ค่ะดิฉันนางสาววิภาศรีเลิศศรีค่ะนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ภาควิชาวิศวกรรมเกษตรคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
ผมนะครับนายเมธีดีพอมีครับชั้นปี 4 ภาควิชาวิศวกรรมเกษตรสาขาวิศวกรรมศาสตร์ครับ รางวัลที่ได้รับนะครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเป็นรางวัลประเภทรางวัลดีเด่นนะครับภาคบรรยายครับชื่อโครงงานว่าการใช้เทคโนโลยี Near Infrared Spectroscopy ช่วงคลื่นสั้นในการตรวจสอบปริมาณเนื้อยางแห้งและปริมาณของแข็งทั้งหมดในน้ำยางพาราครับ
พิมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยเล่าถึงที่มาของการเข้าร่วมประกวดโครงงานในครั้งนี้ค่ะ
ผมทราบข่าวจากทางภาควิชาวิศวกรรมเกษตรนะครับว่าจะมีการประกวดโครงงานวิศวกรรมแห่งชาติครั้งที่ 18 ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับซึ่งเป็นการคัดเลือกภายในภาควิชาก่อนครับซึ่งกลุ่มผมได้รับการคัดเลือกไปประกวดภาคบรรยายครับซึ่งเป็นการทำให้ผม ได้มีการเตรียมตัว แล้วก็ตั้งใจทำโปรเจกต์นี้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะประกวดที่แม่โจ้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยเล่าถึงบรรยากาศในการที่เข้าแข่งขันในครั้งนี้นะคะ
กลุ่มของผมนะครับเป็นกลุ่มสุดท้ายในภาคบรรยายนะครับจากทั้งหมด 26 กลุ่มจากทุกๆมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งจริงๆแล้วกลุ่มผมมีความกดดันมากครับเพราะว่าเป็นกลุ่มสุดท้ายซึ่งเพื่อนๆแต่ละกลุ่มก็มีโครงงานที่น่าสนใจแล้วก็นำเสนอได้ดีมากแต่ว่ากลุ่มผมก็ได้มีการเตรียมตัวไปอย่างดีครับทำให้ลดความกดดันในส่วนนี้ได้พอขึ้นเวทีผมก็ทำอย่างเต็มที่ครับ
คือมีความภาคภูมิใจก็เลยได้รับรางวัลมานะคะงั้นช่วยพูดถึงรางวัลหน่อยค่ะว่าแบบได้มาในประเภทอะไรแล้วมีความภูมิใจยังไงกับรางวัลชิ้นนี้ที่ได้มา
ครับสำหรับรางวัลที่ได้ครับก็มีความภูมิใจเพราะว่า ได้นำความรู้ที่ได้ เล่าเรียนมานะครับมาประกอบกันแล้วก็นำมาใช้ในการศึกษาโครงงานนะครับแล้วก็เป็นโครงงานที่สามารถใช้ได้จริงนะครับ
แนวความคิดหรือแรงบันดาลใจของการเข้าประกวดโครงงานในครั้งนี้นะครับอยากจะให้เพื่อนๆช่วยตอบหน่อยว่ามีแนวความคิดอะไรมาบ้างครับ
ค่ะสำหรับแนวความคิดของโครงงานของเรานะคะคือทางกลุ่มเราเนี่ยเล็งเห็นว่ายางพาราเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศนะคะ ก็คือในปัจจุบันเนี่ยมีการ ตรวจสอบคุณภาพของน้ำยางพาราเนี่ยมีหลายวิธีแต่วิธีที่นำมาใช้ในการ กำหนดราคาของน้ำยางพาราก็คือการตรวจสอบหาปริมาณน้ำยางแห้งและปริมาณของแข็งทั้งหมด ซึ่งวิธีนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยต้องใช้เวลานานถึง 16-18 ชั่วโมงนะคะ ทางเราจึงสนใจที่จะนำเทคโนโลยี Near Infrared Spectroscopy ช่วงคลื่นสั้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการตรวจสอบเพื่อให้มีระยะเวลาในการตรวจสอบให้น้อยลงค่ะ
ทั้ง3ท่านนะครับคิดว่าได้รับประโยชน์อะไรจากการเข้าประกวดโครงงานในครั้งนี้ครับและนอกจากนี้หรือว่าสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันอะไรบ้างช่วยเล่าให้หน่อยครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับประโยชน์ของโครงงานของเรานะคะ ก็คือสามารถช่วยลดระยะเวลาในการตรวจสอบคุณภาพของน้ำยาง แล้วก็ช่วยลดระยะเวลาในการตัดสินใจกำหนดราคาระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย หรือว่าเกษตรกรชาวสวนที่กรีดยางนั่นเองค่ะ แล้วก็ เทคโนโลยีของเราเนี่ยนะคะ ก็คือจะช่วยลดการใช้สารเคมี แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
คิดว่าอะไรที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้มาครับสำหรับการแข่งขันโครงงานครับ
กลุ่มของผมก็ได้มีการเตรียมตัวกันเป็นอย่างดีนะครับคิดว่าทำกันอย่างพร้อมสมควรก็เลยคิดว่าการใช้เทคโนโลยีใหม่เข้ามาประยุกต์ใช้ในการเกษตรก็น่าจะเป็นผลที่ ทำให้โครงงานนี้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้รางวัลมาแล้วก็ เป็นโครงงานที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างจริงใน อุตสาหกรรมการเกษตรทั่วไปครับ
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทั้ง3ท่านครับช่วยเชิญชวนกับผู้ที่ชมรายการ ICU ของเรานะครับว่าเข้ามามีโอกาสหากมีโอกาสมาร่วมประกวดผลงานหรืองานวิจัยต่างๆ
สำหรับพวกผมก็เป็นตัวแทนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆพี่น้อง ร่วมสถาบันนะครับก็ถ้ามีโอกาสได้ เข้าประกวดในเวทีต่างๆก็อยากจะให้ลอง ตั้งใจแล้วก็ ส่งผลงานเข้าประกวดกันนะครับเพื่อเป็นชื่อเสียงให้กับสถาบันแล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็ทำให้สถาบันมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของ คนทั่วไปนะครับ
ค่ะและขณะนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทรงวุฒิแสงจันทร์นะคะอาจารย์ที่ปรึกษาของนักศึกษาที่ได้ไปคว้ารางวัลในครั้งนี้มาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะอยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยพูดถึง การให้คำปรึกษากับนักศึกษากลุ่มโปรเจกต์ในครั้งนี้ค่ะที่ได้รับรางวัลค่ะ
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทรงวุฒิแสงจันทร์นะครับ เป็นที่ปรึกษาของนักศึกษาทั้งสองกลุ่มนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทั้งสองกลุ่มนะครับที่ไปได้รับรางวัล ในการประกวดโครงงานวิศวกรรมเกษตรแห่งชาติครั้งที่ 18 นะครับ สำหรับการให้คำปรึกษานะครับ นักศึกษาก็จะมาขอพบ ตัวผมเองได้ตลอดเวลานะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แต่ว่า อาจจะโชคดีที่ว่านักศึกษาทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะครับเป็นนักศึกษาที่ ค่อนข้างจะมีความสนใจแล้วก็มีความรู้ความสามารถนะครับ
ครับและในวันนี้นะครับรายการ ICU ของเรานะครับก็ได้พาผู้ชมครับมารู้จักนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับที่มีความรู้ความสามารถในการไปแข่งขันการประกวดโครงงานที่รับรางวัลมา2รางวัลด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะซึ่งถ้าเพื่อนๆนะคะที่ได้ชมรายการ ICU ของเราในวันนี้แล้วเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยเอ้ยหาเวทีหาโอกาสแสดงผลงานที่เราเนี่ยมีอยู่นะคะ บางทีเนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆบอกไปแล้วนะคะว่าบางทีเนี่ยให้ลองส่งเข้าประกวดก่อนจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้นำเสนอสิ่งที่เราคิดว่ามันดีและเป็นประโยชน์แก่สังคม แล้ววันนี้นะคะน่าเสียดายมากเลยรายการของเราก็หมดเวลาลงไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ พบกับเราสองคนได้ใหม่ในทริปหน้านะคะ ซึ่งเราจะพาไปติดตามอะไรนั้น อย่าลืมติดตามเรานะคะกับรายการ
I see you บ๊ายบาย
ICU